สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราได้เลือกที่จะพาสองมะ มะ มะขามและมะตูม ไปเที่ยวแล้ววันนี้นะคะ เราจะพาไปชมสวนที่รีสอร์ทเรา บ้านเรากำลังจะปลูกผักกินแล้วนะคะ ปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ
แม่พูดเยอะเมื่อไหร่จะไป
มามาใครจะไปใครจะไปเที่ยวยกมือขึ้น ใครจะไปเที่ยวใครจะไปเที่ยว
นานแล้ว นานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะไป
ใครไปเที่ยวใครจะไปเที่ยว โอ๊ยไปเที่ยวเหรอแม่ โอ๊ยแม่ไปเที่ยวจริงเหรอ โอ้โห มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นอ่ะแน่แน่ตื่นเต้นมันไม่ใช่ท่านะของใครเนี่ย เดี๋ยวของตูมต้องใส่ยายโอ้แม่เร็วๆแม่ชักช้า อ่ะของ โอเคโอเคของขามอ่ะของขามใส่ก่อน อ่ะใส่ ช้าช้าแล้วเราเราเราไม่ได้ไป แม่จูมละ แม่ละของจูมละของจูมต้องเส้นใหญ่ไง เส้นเล็กไม่ได้นี่เส้นเล็กโอ้ยนิ่งงุบเลยโอ้ยโอเคมันพร้อมละอ่ะของตูมละแม่ อ่ะของตูมอยู่นี่อ่ะแม่เร็วเร็ว
มาแล้วนะฮะ ได้ลงรถแล้วนะฮะ เมื่อกี้จับภาพตอนลงรถไม่ทัน เพราะว่า
วุ่นวายวุ่นวาย
เฮ้ย วุ่นวาย ดูจากความตื่นเต้นก็น่าจะรู้ค่ะ ช่วยกันดม
โอ้ย
สามัคคีชุมนุม กลิ่นอะไรวะ
ไปไปไปดูสวนกันแล้วคราวเนี้ย
นี่เขาพามาชมสวนนะลูก ไม่ใช่มาดมฉี่
นะกลิ่นฉี่ใครยังไม่รู้ มาเร็ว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  ตูม สายตูมแล้วเนี่ย
จุมจุมทางนู้นลูกสวนอยู่ทางนู้น
ผัก ผัก นี่นะคะ
แล้วก็วิ่งตะกุยดินไปเลย สุดท้ายแม่ก็ได้ไปทำให้ช่างใหม่ให้คนงานใหม่
อ่า
ไม่ได้ลูกไม่ต้องเจิม
ไม่ได้อย่าไปฉี่ดิ
อย่าไปเจิม
อย่าไปเจิมอย่าไปเจิมไม่ได้ไม่ได้ โอเค
พาหมามาชมสวน แม่คิดผิดหรือคิดถูก โอ
นี่นะคะ
้
เราจะปลูกผักกันแล้วเราจะมีผักกินแล้ว
แม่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 
เฮ้ยไม่ได้เอาแค่นี้พอ
เสือลูก ใจเย็นๆ
แล้วพี่ขามจำเสือได้ไหมพี่ตู ที่เราเล่นกันไง พี่พี่ขามพี่ตุ้มจำเสือได้ไหม
ตายตายเสือน้อย เสือน้อยตายแล้ววิ่งมาหาที่
วิ่งมาหาเขา
เออ ดูหน้าเสือน้อยก่อน ตายแล้ว
เสือ
สองรุมหนึ่ง เสือลูก
เลือกใครดี เสือจะเลือกใครดีโอ้ย เสือจะเลือกใครดี พี่ตุ้ม
พี่ตูมเห็นเสือเป็นเพื่อน จะฟัด จะฟัดอย่างเดียวเลย
พี่ตุ้มใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็น
ดูหน้าเสือก่อนดูหน้าเสือก่อน
ดูได้เชือกก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 เสือลูกเสือเดี๋ยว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 
เสือใจเย็นเสือใจเย็น อือหือ
เสือนี่ก็ไว้หน้าหน่อยหนูเป็นผู้หญิง
นี่นะคะ หนูเป็นสาวลูกเป็นสาวเป็นนาง โอ้เช็คของกันเหรอลูกโอ้โห
แหม พี่ขามหล่อหน่อย พี่ตุ้มอ้วนหน่อย ไม่ใช่
<laughs> นี่นะคะเขาสนิทกันอยู่นะ
เสือลูก
ตอนนับตอนมาพักอยู่รีสอร์ทหนึ่งอาทิตย์ไง ซัดกัน เล่นอ้าว
นัวเลย เสือลูก
เสือใจเย็น
วิ่งเข้าหาเขาใหญ่เลยนะ ฝุ่นตลบเชียวนะ
เออ พี่ขามพี่ตูม
พามาชมสวนหรือพามาชมเพื่อน
ดูบรรยากาศตอนเย็น
แพนขึ้นไปฮะ
แผนขึ้นไปฮะ
เสียดายไม่เห็นพระจันทร์เลย เห็นพระจันทร์เป็นนิดนึงกับความมืด
เออ มันกำลังสวยเลยอ้า
ไปดีกว่า นี่ก็ขย้ำเขาจนฝุ่นตลบเชียว
น้องเสือ ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
เอาเป็นว่า เดี๋ยวถ้าสวนเรามีการพัฒนาแล้ว
ส่วน
เดี๋ยวเรามาชมกันใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ ชมหมาไปก่อน <laughs> เฮ้ย
ชมหมาไปก่อน
จบข่าว
เบื่อแล้ว
ตูมตูมไว้หน้าหน่อยลูกเสือเขาเป็นผู้หญิง
เบื่อแล้ว ขำเบื่อเสือแล้วขำอยากไปที่อื่นนะแม่ เล่นอย่างเดียวเลยพี่ขามเขาเบื่อแล้วนะพี่ขามเขาไม่เล่นด้วยแล้วเนี่ย
ไปนะฮะ สวนเรา ใกล้ละ ใกล้แล้ว เสือนะใกล้จะน่วมแล้ว
เอาเอาถามเตรียมจนได้ละได้ละ
ได้ กลับบ้านมืดแล้ว
กลับบ้านแล้วมืดแล้ว
อย่าพี่ขามโหยหวนอีก